กลับมาติดตามชมรายการกันต่อค่ะ การก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั้นจะส่งผลอย่างไรต่อธุรกิจไฟฟ้า จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด รวมทั้งจะทำให้ธุรกิจนี้ขยายตัวไปอย่างไร วันนี้เราจะได้ติดตามชมค่ะ ได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย คุณสุทัศน์ ปัทมสิริวัฒน์จะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กับธุรกิจไฟฟ้าใน AEC GURU ค่ะ
ทางประเทศไทยนะ ร่วมกับประเทศสมาชิกในภาคอาเซียนด้วยกันเนี่ย เราได้มีแผนในการดำเนินการเรื่องความร่วมมือ ทางกิจการไฟฟ้านะครับโดยในแผนที่เรียกว่าอาเซียนกริด คือเป็นการพัฒนาโครงข่ายระบบส่งไฟฟ้าข้ามประเทศนะครับโดยผ่านในภูมิภาคนี้นะครับ ก็สิ่งนี้มันมีดำเนินมาก่อนที่จะมี นโยบายในการเปิด AEC นี่นะครับ แต่ก็จะมีผลดีเพราะว่าการเชื่อมโยงโครงข่ายไฟฟ้าระหว่างประเทศเนี่ยจะทำให้เกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยน ร่วมมือระหว่างข้ามประเทศนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเกิดผลดีหลายประการสำหรับชาติสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคง ถ้าเรามีกิจที่เชื่อมกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย มันก็สามารถจะ มีไฟฟ้าจากได้หลายทางนะครับก็ทำให้ความมั่นคงสูงขึ้น แล้วก็ทางที่สองก็คือการที่เรามีเชื่อมโยงกันเนี่ย กำลังสำรองในการที่แต่ละคนต้องมีเนี่ยมันก็จะลดลง ก็เป็นการลดการลงทุนนะครับและประการสุดท้ายที่สำคัญก็คือว่าการเชื่อมโยงกันนะทำให้เกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยน ทำให้สามารถจะรองรับมา การที่จะมี AEC ขึ้นมามีการเปิดตลาดเสรีขึ้นนะครับในช่วงแรกเนี่ยจะโยงในภูมิภาคแหลมทอง ก็จะมีพม่าไทยลาวเวียดนามกัมพูชาโยงไปมาเลเซียไปสิงคโปร์ ในเฟสต่อไปก็จะมีข้ามไปที่อินโดนีเซียข้ามไปที่ฟิลิปปินส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อดีก็คือประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงจุดศูนย์กลางทางภูมิศาสตร์เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสที่จะเป็นตัวที่เป็นเหมือนกับศูนย์กลางของเครือข่ายตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการซื้อขายข้ามประเทศเราได้หรือว่าเราสามารถที่จะซื้อไฟจากได้หลายประเทศข้างๆบ้านเราได้ ค่าไฟในเชิงทฤษฎีแล้วในการเชื่อมโยงเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถจะมีการพัฒนาแหล่งไฟฟ้าที่ต้นทุนถูกมาช่วยในระบบนะครับ คือเฉพาะเรื่องของการพัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วจะมีส่วนช่วยทำให้ค่าไฟมีเสถียรภาพมากขึ้น อย่างเช่นยกตัวอย่างเรามองประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่มีแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้ามากนัก ถ้าเรามีการเชื่อมโยงกับประเทศพม่ากับลาวกับเวียดนามกับกัมพูชาเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ไฟฟ้าที่เกิดจากถ่านหินในพม่า หรือโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนในประเทศพม่าหรือในลาวมาใช้เป็นประโยชน์ได้ แต่อย่างก็ตามแต่ในประเทศไทยเรายังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ ในเรื่องของโครงสร้างค่าไฟฟ้าว่าเราเนี่ยเพิ่นการผลิตไฟฟ้าของประเทศเราเนี่ยจะใช้แก๊สธรรมชาติถึง 70% ถ้าแก๊สธรรมชาติเนี่ยปัจจุบันนี้ก็เกือบจะ ใช้ในแถวนี้เกือบหมดแล้ว นั้นก็จะพัฒนาต่อไปก็ต้องเป็นแก๊สเหลวนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งราคามันจะเพิ่มขึ้น และตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้เรามีความเสี่ยงที่ในอนาคตเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถจะกระจายสัดส่วนเชื้อเพลิงตรงนี้ได้ดีนะครับค่าไฟของเราก็อาจจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบกับประเทศอาเซียนเนี่ยเราถือว่าแข็งแรงมาก ทั้งในแง่ความมั่นคงแล้วก็เรื่องราคานะครับ แต่ปัจจุบันเนื่องจากว่าโครงสร้างที่เราใช้แก๊สมากเนี่ย ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีทรัพยากรประเทศเยอะก็ทำให้เราค่อนข้างจะเสียเปรียบในเรื่องโครงสร้างของเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราสามารถจะกระจายการใช้เชื้อเพลิงไปหลายๆประเภทได้ เช่นมีถ่านหินบ้างซื้อโรงไฟฟ้าจากเขื่อนต่างประเทศบ้างนี่นะก็จะทำให้สัดส่วนของเราดีขึ้นนะครับ แต่โดยในภาพรวมๆเนี่ย ค่าไฟของประเทศไทยเมื่อเทียบในอาเซียน ปัจจุบันก็ยังอยู่ในระดับ เฉลี่ยค่าเฉลี่ยเท่าๆกันในอาเซียนนะครับแต่ว่าถือว่ายังมีความมั่นคงที่ดีถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วถือว่าอยู่ระดับที่สูงกว่าครับ ก็โดยนโยบายของทางรัฐเนี่ยก็ให้ความสำคัญอยู่ สองทิศทางในเรื่องค่าไฟนี่นะครับทางแรกก็คือเรื่องการที่จะพัฒนา การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน ซึ่งมีเป็นการผลิตไฟฟ้าที่มีต้นทุนถูก นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย การผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินเนี่ยจะเป็นใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าถ่านหินสะอาด เพราะฉะนั้นในการควบคุม มลภาวะและสิ่งแวดล้อมต่างๆก็สามารถทำได้ดีนะครับดีกว่าในอดีตมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ น่าจะพัฒนาได้ถ้าทำได้ก็ทำให้ต้นทุนค่าไฟเนี่ยลดลง อีกทางเลือกหนึ่งก็คือการ พัฒนาโครงการในต่างประเทศโดยเฉพาะโครงการพลังน้ำนะครับเช่น ไม่ว่าจะเป็นในลาวก็ดีในพม่าก็ดี ซึ่งยังมีศักยภาพอยู่เป็นหมื่นเมกะวัตต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นพลังงานสะอาด แล้วก็มีต้นทุนที่ถูกและคงที่ ถ้าเราสามารถจะพัฒนาแล้วก็นำเข้ามาที่ประเทศไทย ก็จะทำให้ ราคาค่าไฟเรามีเสถียรภาพมากขึ้น จริงๆแล้วประเทศในอาเซียนในกลุ่มไฟฟ้าเนี่ย เคยมีการพิจารณาว่าในระยะยาวเนี่ย ภูมิภาคนี้คงจะหนีพ้นยากจะพ้นจากนิวเคลียร์เพราะนิวเคลียร์เป็นพลังงานสะอาดนะครับแล้วก็ ในแง่ของ ในภาวะปัจจุบันที่มีปัญหาโลกร้อนเนี่ย นิวเคลียร์เนี่ยไม่ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เพราะฉะนั้นนิวเคลียร์มีข้อดีตรงต้นทุนถูกแต่ทางกระทรวงพลังงานก็ยังคงบรรจุแผนเรื่องนิวเคลียร์ไว้อยู่ในปลายแผนของการพัฒนาอยู่ครับ ในปัจจุบันนี้จริงๆแล้วประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ มีการวางแผนพัฒนาระบบไฟฟ้าอย่างดีนะครับมีแผนพัฒนากำลังไฟฟ้าที่ล่วงหน้าถึง 20 ปีนะครับแล้วก็การควบคุม ความมั่นคงในการผลิตไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยตัวเลขของเรานะอยู่ระดับสากลนะครับเพราะฉะนั้น จริงๆแล้วถ้าเทียบในอาเซียนถือว่าดีกว่าประเทศอื่นนะครับดีกว่าประเทศอื่น ระยะส่วนเรื่องราคาเนี่ยในอดีตนี่เรามีต้นทุนที่ดีกว่านี้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ในระดับที่เทียบเคียงได้กับภูมิภาคอาเซียนนะครับแต่เพียงระยะยาวเนี่ยถ้าเราสามารถจะ ปรับปรุงโครงสร้างในการใช้เชื้อเพลิงเนี่ยครับก็จะช่วยทำให้เราสามารถจะรักษาจุดเด่นตรงนี้ได้ต่อไป แต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นจุดของเรามันก็ต้องระมัดระวังที่โครงสร้างค่าไฟฟ้าเราจะสูงขึ้น จนในอนาคตอาจจะเป็น มีค่าไฟที่แพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านได้ยิ่งการเปิด AEC เนี่ย จะทำให้ ความต้องการในการใช้พลังงานไฟฟ้าของภูมิภาคเนี่ยจะยังเติบโตสูง เพราะทุกคนก็จะมุ่งมาลงทุนเพราะว่าตลาดมันใหญ่ขึ้น แล้วก็สามารถจะซื้อขายในอาเซียนได้โดยภาษีอาจจะน้อย มันจะเป็นมีแนวโน้มที่ผู้ลงทุนจากทั่วโลกเนี่ยจะให้ความสนใจในตลาดอาเซียน เพราะนั้นก็ทำให้เกิดความต้องการการใช้ไฟฟ้าที่สูง นะครับก็จะเป็นถ้ามองในมุมธุรกิจแล้วเนี่ยถือว่ามีโอกาสในการลงทุนในภาคธุรกิจพลังงานไฟฟ้าเนี่ยสูงในภูมิภาคอาเซียน และผมก็คิดว่าศักยภาพของบริษัทคนไทยเนี่ย มีความพร้อมที่จะเข้าไปแข่งขันในเวทีตรงนี้ ประเทศไทยเนี่ยยังมีความได้เปรียบในเรื่องพลังงานไฟฟ้านะครับ ในแง่ของความมั่นคงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสูงขึ้น จากการที่มีระบบโครงข่ายที่เชื่อมโยงมากขึ้นนะครับ แล้วก็โอกาสที่ การลงทุนจะเข้ามาดูประเทศไทยก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามแต่มีข้อที่เราควรระวัง ในเรื่องของสัดส่วนของการใช้เชื้อเพลิง ซึ่งเราควรจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะกระจายการผลิตไฟฟ้าไปสู่พลังงานประเภทหลาย ๆ ประเภทนะครับ เพื่อรักษาโครงสร้างของราคาของเราเนี่ยให้อยู่ระดับที่แข่งขันได้กับนานาชาติ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ผมคิดว่าในมุมมองของผู้ลงทุน ที่จะมาประเทศไทยก็ดี หรือในมองของผู้ใช้ไฟฟ้าก็ดีเนี่ย เราจะถือว่าอยู่ในประเทศที่ได้มีความได้เปรียบในเรื่องพลังงานไฟฟ้า ก็ถือว่าจริงๆแล้วกระทรวงพลังงานรัฐบาลเนี่ยก็เห็นโอกาส ถ้าจะดูให้ดีแม้กระทั่งนโยบายรัฐบาล ก็มองเห็นว่า ธุรกิจพลังงานเนี่ยเป็นธุรกิจที่ควรจะส่งเสริม จะสร้างรายได้ให้เข้าประเทศด้วยซ้ำไป นั้นจึงเกิดนโยบายขึ้นมาหลายด้านที่จะให้เมืองไทยเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นศูนย์กลางในเรื่องหับของพลังงาน นโยบาย AEC สำหรับต่อประเทศไทยนะครับในภาพรวมๆแล้วเนี่ย ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนไทยนะครับ
ธุรกิจไฟฟ้าของไทยจะสามารถก้าวเข้าสู่ AEC ได้อย่างมั่นคงแข็งแรงแค่ไหน จะก่อให้เกิดผลดีผลเสียอย่างไรต่อประเทศไทย รวมทั้งเราสามารถจะพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้มากน้อยแค่ไหน เป็นเรื่องที่น่าจับตามองกันต่อไปค่ะ และเช่นเคยค่ะ ทิ้งท้ายกันด้วย AEC Tips โดยดร.ปิติศรีแสงนาม วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันในเรื่องของ พลังงาน โดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าในอาเซียนไปแล้วนะครับ โดย AEC GURU ของเราก็คือท่านผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ จริงๆแล้วอาเซียนมีแผนงานเรื่องการไฟฟ้า แล้วก็การเชื่อมโยงพลังงานในอาเซียนอย่างชัดเจนนะครับ แม้แต่ในพิมพ์เขียวประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ หรือว่า AEC Blueprint นะครับ ก็มีการระบุไว้อย่างชัดเจนเลยว่าอาเซียนต้องการที่จะรวมกลุ่มกันเพื่อการันตีนะครับว่าเราจะมีปริมาณไฟฟ้าที่เพียงพอ มีความมั่นคง มีความเชื่อถือได้โปรเจกต์หลักๆ หรือว่าโครงการหลักๆ ภายใต้ความร่วมมืออาเซียนที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มีการเชื่อมโยง โครงการท่อแก๊ส แล้วก็ท่อน้ำมันในอาเซียนนะครับ มีการสร้างโครงข่ายเชื่อมโยงพลังงานไฟฟ้าเข้าด้วยกัน เรียกว่าอาเซียน Power Grid นะครับ มีการพูดถึงข้อตกลงที่เรียกว่าอาเซียน Petroleum Security Agreement นะครับ มีการพูดถึงการพัฒนาพลังงานทางเลือกนะครับ หรือว่า Renewable Energies นะครับ รวมทั้งต้องการที่จะเปิดให้เกิดการค้า การอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็ความร่วมมือทางด้านพลังงานระหว่างอาเซียน ซึ่งทั้งหมดนั้นอยู่ในข้อตกลงข้อที่ 53 กับ 55 ของ AEC Blueprint นะครับ อาเซียนเองทำออกมามีทั้งหมด 26 ยุทธศาสตร์นะครับ แล้วก็ 91 แผนปฏิบัติการนะครับ ที่จะทำให้เกิดความร่วมมือตรงนี้ที่เป็นจริงนะครับ นอกจากในเวทีของอาเซียนแล้วนะครับ ในเวทีของอาเซียนบวก 6 ไม่ว่าจะเป็นอาเซียน 10 ประเทศนะครับ บวกด้วยจีน เกาหลี ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็อินเดียนะครับ ก็มีความพยายามที่จะเปิดหรือว่ารวมตลาดการค้าพลังงานเข้าด้วยกันนะครับ การรวมการค้าพลังงานเข้าด้วยกันเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยซึ่งในอนาคตนะครับในปี 2573 เราจะพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศถึง 21.6% นะครับ นั่นคือพลังงานไฟฟ้าที่เราจะพึ่งพาจากต่างประเทศประมาณ 11,669 เมกะวัตต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการรวมกลุ่มในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรืออาเซียนบนบกเข้าด้วยกันเนี่ย โดยเฉพาะการทำระบบสายส่งเข้าด้วยกันภายใต้โครงการอาเซียน Power Grid ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในปี 2020 นะครับ จะทำให้ทั้ง 16 โครงการนี้จะทำให้ประเทศไทยเราไม่จำเป็นต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับ โดยจะสามารถประหยัดการสร้างโรงไฟฟ้าได้ถึง 1,458 เมกะวัตต์นะครับหรือว่าล้านวัตต์นั่นจะทำให้เราสามารถประหยัดเงินที่จะต้องลงทุนในการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ได้ถึง 7,888 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 24,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกอยู่เสมอนะครับอาเซียนคือสิ่งซึ่งจะเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่ประเทศไทยขาด